นี่เก็บผลโลอาไปเยอะๆ
Huh?
อ๋อไม่เก็บไม่ได้วะ อุ้ย เสียดายว่ะ ไปแล้ว ไม่ใช่ว่ามึงอันนี้สุสานมีอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยกูไม่อยากเข้าใกล้มึง เจ้ามีบอลคิดสิ เฮ้ยเฮ้ย What the fuck bro ฮะ ไม่อยู่มึงระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เชี่ยกูโดนกวางจัดการกูโดนกวางจัดการกู ไอ้สลัด มึงอย่าห้าวตีนมาก เออไป ขนศพมึงเลย โทษฐาน ลดเลือดกูไม่เป็นไรเด็กคนเราเฮ้ยกวางอีกแล้วชอบเล่นงานกวางเว้ย เอ้ยไม่ใช่กวางชอบเล่นงานเราด้วย โอเค ไอ้คนนี้ มันเห็นกูแล้ว มึงฟันพื้นทำไมอ่ะ คุณฟันพื้นเหรอ ขอเก็บผีเสื้อของมึงก่อนโอ้ยเชี่ย เงาเหรอ นี่ตายไป วีหมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยหมา เฮ้ยยา ตานี้จะไม่เป็นเหมือนตาที่แล้วที่กูปังตายนี่เจอเข้าไป เจ้าหมาล้มลง มันก็จัดการตัวนี้ก็แล้วกัน ถ้ามันเห็นแล้ว แต่นั่นก็เป็นเจ้า โอ้ย โอ้ย จะตายอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยยาเอ้ยขอดื่มยาก่อน มาดิตานี้ไม่เป็นเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอหมาเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไปก่อนแล้วเจ้าหมา อุ้ย เอ้าเฮ้ย เก็บหมดเลย เฮ้ยติดต้นไม้ อย่าพึ่ง โอ้ โอ้ยเจ้าหมาเชี่ย โอ้หมาแม่งมาถูกเวลามาก ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้สัตว์ ออกข้างนอกข้างนอก หลบอีก สวินที่หลอมมึงไม่ยังไม่มีหลบเหมือนมึงเลย เฮ้ย แทงโดนอีก ตอนแรกก็อัศวินที่หลอมแม่งน่าเกลียดนะเจอมึงน่าเกลียดกว่าเยอะเลย เฮ้ยยา ไอ้ชี้ใกล้ตายแล้วอีเวน จะมา เฮ้ยจะมา ตายไปก่อน เจ๋ง เจ๋งนะ อย่า โอ้ยนี่ ไม่รีบกลางโลกตาย กูบอกเลยตานี้ ฉันชนะแน่ โอ้ย ฉันชนะหรือฉันจะแพ้เนี่ย ไก่ถ้าขนาดนั้นนะทำไปได้ โอเค แลกหมัดกัน ก็มาดิครับ เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ โอเค ร้อยค่าหมดแคมป์แล้ว อุ้ยยังไม่หมด เหลืออีกหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเป็นคนสุดท้ายไปละกัน แคมป์ลาสโล เปิดกล่องดีกว่า จะไม่โดนวาร์ปใช่ไหม อ้าวโล่สามเหลี่ยมตาอสูร หมดแล้วหมดแล้วได้น้ำยาฟรีนี่แปลว่าหมดแล้ว กระดิ่งใครเนี่ย เราไป อุ้ยอุ้ย ใคร อยู่ทางนั้นโอเค นี่ไงโอ้มาจนได้ ข้าชื่ออเล็กซานเดอร์หมัดเหล็ก ไหนักรบข้าติดอยู่คนโตนี่อย่างที่เห็น ช่วยพาข้าไปที ช่วยพาหนีงั้นเหรอขอบคุณงั้นช่วยหาอะไรใหญ่ๆนี่ มาหวดใส่ก้นข้าที ข้าจะได้หลุดออกไปได้อะไรไม่ต้องห่วงนะข้าฝึกมาดี หวดให้เต็มแรงเลยก็ได้ ชูมือสองข้างดีใจโอเค เจ้าหัวดีมากอเล็กซานเดอร์ผู้นี้บิดจะแตกเป็นเสียงแล้วสิ ว้าฮ่าฮ่าแต่เจ้าช่วยให้ข้าหลุดออกมาได้ขอบคุณมากลาลี่เป็นสัญญาแห่งความขอบคุณนะ ก้อนเนื้อผู้กล้า หายไป นี่มาสู้เจ้าตัวนี้ดีกว่า อ๋อ มันไม่กงกะหลู มันเอาหัวโขก ล้มลง แล้วก็สลายกลายเป็น ฝุ่น อย่างนี้เอง มรณะลุกลามไปทั่ว อีกครั้งแล้ว เจ้าเป็นผู้หลงหรือ ข้าคือดีใครก็ได้ผู้มีชีวิตในความตายเด็ดด้ามรณะ ข้าจะเตือนเจ้าไว้อย่างเพราะกำลังระบาดในบ้านข้างหน้า ข้าน่ากลัวว่าเรือจะอยู่ที่นั่นด้วย หากเจ้าไม่อยากตายเปล่าอย่าเข้าไปใกล้ หมู่บ้านวาลีเพลียกหา คนขับเรือ คนขับเรือทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูกลัวกูกลัว เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เรือจ้างของทิเบีย มึงตายไป ซอมบี้ของทิเบีย โอ้ยไอ้ที่นี่ซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ย เรือจ้างมา เรือจ้างมาแต่อันนี้ยังไม่ตาย แต่ต้องรอโอกาสเด็ดๆโอเคไป นี่แหละโอกาสเด็ดๆ เฮ้ย ชิบหายแล้วเว้ยกูไปรอมันทำไม ชิบหายเวน หุย ไอเวน เว้ย What the fuck bro อุ้ยนี่ปล่อยน้ำยา น้ำยาแห่งความอร่อย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆวนกลับวนไปมาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้โห ทีเบียอยู่นี่โอเคทีเบียอยู่นี่ โอ้ย โอ้ยหายไปแล้วอ่ะ นี่ข้ามฝั่งนี้แล้วกัน ห้องอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น กำจัดมึงก่อน เฮ้ย มาแล้วน้ำยาแห่งความสัตย์จริง เฮ้ย โอ้ยกา ไปถึงตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย ทีเบียทีเบีย เฮ้ย โอ้ยยกเรือยกเรือโอ้ย ยกไปยกไป จัดการพวกตัวเองไป โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มึงอย่ามาหากู มึงข้ามเฮ้ยมึงเฮ้ย มึงเฮ้ยมึงว่ายดินได้ด้วย What the fuck กูว่าเริ่มเอ๋อละ มามามาจัดการง่ายๆมา มึงตายไป สะดวกหน่อย กูนี่แจ๋ว ลากมรณะ ธุลีโครงกระดูกทหารเกณฑ์โอเค อันนี้ดีเหรอ เจ้ามันโง่จะไม่ฟังคำเตือนของข้าเลยหรือ แต่ดูเหมือนเจ้าจะมีพลังเด็ดลากมรณะ อะไร เจ้าสนใจพลังของอสูรไหม หากเจ้ายึดมั่นที่จะตามล่าผู้มีชีวิตในความตายและเด็ดลากมรณะแล้วก็ ข้าจะแนะนำให้รู้จักบาทหลวงอสูรเกอแรงอร่อยจัง ข้ามีเรื่องอื่นต้องมาทำเกอแรงคงอยากจะคนมาแทนพอดี ว่าไงนะ ให้ช่วยแนะนำดีมากเอาแผนที่มาให้ข้าสิ ข้าเขียนสัญลักษณ์ไว้บนแผนที่แล้วข้าซ่อนประตูเคลื่อนย้ายไว้ตรงนั้นจงใช้ประตูนั้นไปพบกับบาทหลวงอสูรเกอแรงซะ ข้ามีเรื่องอื่นต้องมาถามในที่สุดข้าก็ได้มา เบาะแสสู่ตัวแม่มดโสมนางพยายามจะให้บัญญัติทองแปะเปื้อน ข้าต้องดับลมหายใจนาง โอ้ยแถวนี้แม่งไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เชี่ย ไอ้แมลงปอไอ้สัตว์ เฮ้ย โบสถ์มอดไหม ไปรีบไปจุดกัน ถูก Anastasia ผู้เสพผู้หมองบุกลุกเอ้า เร็ว เฮ้ยยา เฮ้ย อุ้ย มันชอบหลบจังอ่ะ อย่าหลบโอ้โห กูจะมีช่องโหว่จากกลางไหมเนี่ย โอ้ยอุ้ยฟันแรง โอ้ยโอ้โหเหี้ย เฮ้ยชนเสาเหวอ เอ้า เอ้ย นี่ต้องฟันจริงนะเนี่ย อุ้ยโอเคแลกหมัดไปเฮ้ยแลกดาว อย่าง เฮ้ยอุ้ย โอ้โห Anastasia อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แต่โดน Anastasia ฟันโคตรแรงเลย
จะออกไปไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอเคยังไม่ตาย แจ๋ว
ว่านี่มันแปลความหมายอะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย Anastasia ถือว่ากูอยากสู้กับมึงโดยเฉพาะ โอเคจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมเปลี่ยนท่ากาอากาศเลย เฮ้ยโอเคตายแล้ว ลาก่อย โอเค Anastasia สิ้นชีพลงแล้วแมลงแมงป่องศักดิ์สิทธิ์ โอเค
เฮ้ยชุดนอนนี่คืออะไรใส่หรือยัง โอ้ กองอยู่ตรงเนี้ย
ไปที่อื่นหรือไม่ใช่
เนี่ยพูดสิ
อุ้ยเนินมังกรเกรอล อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าหวยอยู่
มานั่งเก็บกระเป๋าอีก
โอ้โห โอ้นี่ไง วิหารอสูร นี่ไง ชื่อทุกอย่าง ให้ลาบมรณะ ลองดู ข้าได้กลิ่นมรณะ ป้อนข้าที ผู้มัวหมอง นำมรณะมาอีก ข้าจะบอกในตาข้าและกรงเล็บข้าให้ข้ากินอีกเถอะ ตาประทับรอยเล็บ ตาดวงตาสูร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck What the fuck เหลือขวดเดียว เฮ้ย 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 โอ้ กัดเกือบตาย ต้องใช้ดาบฟันอย่างเดียวแล้ว อุ้ย หมาตัวใหญ่ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้ามันโคตรใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เชี่ยกัดทีเดียวตาย ซากปรักหักพังแคเล็ม โอเค เฮ้ย เอาค้าง ค้างเฉย อะไรวะครับ เอ้าหูดับเองอีกเวนสุดยอด My Defeated Boss Collection.
น้ำเย็นจัง